ว้าว สวย แม่กูติดต่อผู้ขายเลย
โอ้โหแม่ง หวยเอ้ย
คนเราต้องใจบอกมา กูหัดเล่นสไนด์ดีกว่าเฮีย ก็รู้ไอ้ตุ๊ก กูหัดเล่นสไนด์กูขอแค่ไม่เกิน1
อืม
อาทิตย์กูก็ยิงคมกว่ามึงอะ เตรียมตัวโดนกูเซิร์ง
โอ้ยซ้ายขวาก็มีเฮีย
กูจำบืดปะ
อืมไปจับบึดเนี่ย
เมื่อเรา ย้อน
เจ็ดแม่ไอ้หลังกระโดดยิง
ไอหลังมันโหดขนาดนั้นเลยเหรอวะน้องชาย
เออ มันกระโดดยิงหัวกระโดดยิงหัวผมแตกอะ
ครับพี่ หลัง ครับพี่ไอหลังมันก็เฉยๆอะ
มาดิกูก็ยิงได้เหมือนกันอะ ลาดกูไอ้ควาย
ไอเทมบางชิ้นกำลังถูกซื้อโดยผู้อื่นอยู่คืออะไรวะ
โดนแย่งซื้อ
ไม่หรอกมันเป็นอย่างเงี้ยแหละ ไม่กลัวส้นตีนเว้ยแต่ ใช่ปะ ใช่ไหม
เข้าใจครับ
โวยหงุดหงิดเลยนะเว้ยเหี้ยเวลากูจะ
ไอ้เฮียไม่ตายวะ เว้ยหลังเข้า
อะไรวะเหี้ยหงุดหงิดแล้วไงเหี้ย
สุนหมด พัก โอ้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ย
เฮ้ย ได้ปะเนี่ยกูขอละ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  ยกเลิกปุ๊บโอเค ลองออกปั๊บ
แมปเหี้ยกูเดินวนรอบแมปมาสองสามรอบ
I gonna feel
โอ้ย
แต่วะน้อง
ฮะ
ร้อนเหรอ
ยิงไม่โดนเลยวะ ปรับตัวไม่ทัน
เอ๊ะทำไมอ่อนเงี้ย ไปพี่สอนยิงแล้วเองไม่เคยฟังอ่ะ พี่สอนยิงไปกี่ครั้งแล้วไอ้ตุ๊ก
คนละเกมกันเลยพี่
ไป
โอ้ย
อ้าว ไอ้ปืนเหี้ยอะไรวะ
ถ้าแอดมินมึงฟังกูอยู่นะ ช่วยหลังอ่ะมึงช่วยสร้างเกิดที่มันแบบว่าจุด เงินกับแดงอะครับ
ถูก
มันกูงงไอ้เหี้ยมึงจะ spawn ไหนก็จะ spawn
ถูกถูกอันนี้ถูกน้องชาย
เออ กูงง
พี่เห็นด้วย
งงเตอะอะเข้าใจปะ
พี่เห็นด้วย
เออ
เบื่อว่ะเฮียตุ๊กโคตรเซ็งเลย บางทีพี่ก็แบบบางทีพี่ก็รู้สึกว่าตัวเองแม่งแบบ
เบื่อ ผมโหดเกินไป
เท่เกินไป ตัวเองแบบหล่อหล่อเท่
มากูเริ่มได้แล้วมาดิ
เริ่มมีหลอกตัวเองเลย ได้ก็ไม่ต้องหรอกวะ
โอ้ยโดนลุมไอ้เหี้ย อยาก
โดนลุมผลไม้ดิ
ผลไม้รวม
ประกรรม
โอ้โห
เล่นสไนดีกว่า
เฮ้ยไอ้หลังวาร์ป โอ้ไอ้หลังวาร์ป
เฮ้ยได้ ไอ้เหี้ยได้แล้วไอ้ทุกไอ้เหี้ยน้ำตากูจะไหลไอ้เหี้ย
ได้ไร ซื้อได้แล้วเหรอ
เออ
เออดีใจด้วย
เหี้ยบอกกูจะได้เหี้ยตุ๊กเย็ดแม่งดีใจกับกูดิไอ้เด็กเหี้ย
โอ้โห
กินป๊อป โอเคอ่ะ เอ้าทำไมไม่ได้อะ รหัสผ่านหลักคืออะไรอะ
เหี้ยแต่ละอย่าง
เหี้ย เอ้า
โอ้ย
เออ ว่า
ควยพอกูเดินไปเช็คไม่มี
เคยผ่านเกมนั้นมาก่อนละ
โอ้ยโดนยัดหน้าไอ้เหี้ย
จำไม่ได้ว่าลุก
ว่า อะไร
กูขอโทษนะที่กูจามเมื่อกี้
เออ